ทุกปีในวันขอบคุณพระเจ้า สหพันธ์ผู้เลี้ยงไก่งวงแห่งชาติของสหรัฐ จะส่งไก่งวงสองตัวเข้าร่วมพิธีไถ่ชีวิตไก่งวงของทำเนียบขาว ปีนี้คอนไก่งวงเพศผู้ หนักเกือบ ยี่สิบ กิโลกรัม ได้รับเสียงโหวตให้เข้าร่วมพิธี แม้ไม่ได้รับเลือกแต่คอป ไก่งวงผู้ท้าชิง ก็จะถูกนำไปเลี้ยงต่อที่มหาวิทยาลัยไอโอวาสเตท
With our next Secretary of State,
เพียงหนึ่งชั่วโมงหลังโจไบเดน ประกาศแนะนำคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ
Tony Blinken.
ย้ำนโยบายจับมือชาติพันธมิตร และสร้างอเมริกาใหม่ให้ดีกว่าเดิม โดนัลด์ทรัมป์ ประธานาธิบดีและสตรีหมายเลขหนึ่ง เข้าร่วมพิธีไถ่ชีวิตไก่งวงเนื่องในวันขอบคุณพระเจ้า
On behalf of the entire Trump family, I want to wish
ที่ผ่านมาทรัมป์ มักสอดแทรกประเด็นการเมืองในคำ
every American a healthy and very happy
ปราศรัยในพิธีไถ่ชีวิตไก่งวงเสมอ
Thanksgiving.
ครั้งนี้
We're here today to continue a beloved annual tradition,
แม้ไม่ กล่าวชัดเจน แต่ยังแตะประเด็นไวรัสจากจีน
the official presidential pardon
พร้อมย้ำ นโยบายอเมริกาต้อง มาก่อน
of a very, very fortunate. We send our love to every member of the armed forces and the law enforcement heroes risking their lives to keep America safe, to keep America great. And as I say, America first. Shouldn't go away from that. America first.
หลังสิ้นสุดพิธีการ ผู้สื่อข่าวตะโกนถามทรัมป์ว่าจะขออภัยโทษให้ตัวเอง และเชิญไบเดนมาทำเนียบขาวหรือไม่ ทรัมป์ปฏิเสธที่จะตอบคำถาม ขณะที่โซเชียลมีเดียแชร์คำปราศรัยของโดนัลด์
I hereby grant you a full
ทรัมป์ในพิธีไถ่ชีวิตไก่งวง เมื่อสองปีที่แล้วอย่างกว้างขวาง
pardon.
ในปีนั้น ทรัมป์นำประเด็นเลือกตั้งกลาง เทอมมากล่าวติดตลกในพิธี
Thank you very much, everybody.
ไถ่ชีวิตไก่งวง
Really great. Thank you. Thank you very much. The winner of this vote was decided by a fair and open election conducted on the White House website. This was a fair election. Unfortunately, Carrots refused to concede and demanded a recount, and we're still fighting with Carrots. And I will tell you, we've come to a conclusion. Carrots, I'm sorry to tell you, the result did not change.
ปีที่แล้วที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต้องเผชิญหน้ากับกระบวนการถอดถอนด้วยข้อกล่าวหาการใช้อำนาจขัดขวางกระบวนการยุติธรรม เขายังแทรกมุกตลกว่าเบสและบัตเตอร์ไก่งวงสองตัวในพิธีไถ่ชีวิตยังสามารถอยู่ในความสงบได้ แม้จะถูกเรียกให้ไปพบประธานคณะกรรมาธิการข่าวกรองของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ไม่เฉพาะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา ก็เคยแทรกมุกตลกในพิธีไถ่ชีวิตไก่งวง เกี่ยวกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่กำลังจะมาถึง
There has been a fierce competition between a bunch of turkeys trying their win <laughs> their way into the White House.
Some of you caught that.
ธรรมเนียมส่งไก่งวงไปยังทำเนียบขาว ย้อนไปเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้ว เมื่อฮอเรซ วูดส์ ราชาสัตว์ปีกจากโรดไอแลนด์ ส่งไก่งวงให้ครอบครัวหมายเลขหนึ่งทุกปี อับราฮัม ลินคอล์นถูกบันทึกว่าเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐที่เริ่มไว้ชีวิตไก่งวงอย่างไม่เป็นทางการในวันขอบคุณพระเจ้า เมื่อลูกชายของเขาขอร้องให้ปล่อยไก่งวง ในสมัยของจอห์น เอฟ เคนเนดี เขาตัดสินใจปล่อยไก่งวงที่ได้จากสหพันธ์ผู้เลี้ยงไก่งวงแห่งชาติที่มาพร้อมป้ายทานให้อร่อย เพียงสามวันก่อนเกิดเหตุลอบสังหาร แม้ประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกน เป็นคนแรกที่ใช้คำว่า พาดอน หรืออภัยโทษให้กับไก่งวง แต่พิธีไถ่ชีวิตไก่งวงในวันขอบคุณพระเจ้า เริ่มอย่างเป็นทางการในสมัยประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช ผู้พ่อ จนกลายเป็นธรรมเนียมของทำเนียบขาวเป็นประจำทุกปี เป็นที่น่าเสียดายว่าไก่งวงเหล่านี้ถูกเลี้ยงในอุตสาหกรรมอาหาร แม้จะได้รับการไถ่ชีวิตจากทำเนียบขาว ส่วนใหญ่มีอายุต่อไปได้ไม่เกินสองปี